สวัสดีครับผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ดำเนินการตรวจติดตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานก่อสร้างเส้นทางคมนาคมปรับปรุงทางลูกรังเป็นทางคอนกรีตเสริมเหล็กกว้าง สี่ เมตรไหลทางลูกรังกว้างข้างละ ศูนย์จุดสองห้า เมตรระยะทาง ศูนย์จุดสองห้าศูนย์ กิโลเมตรพร้อมเน้นย้ำการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามมาตรฐานงานช่างเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดณโรงเรียนอิสลามศาสนธรรมวิทยาบ้านเฉลอบ้านฉลงหมู่ที่หนึ่งตำบลปุโรงอำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลานี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ